ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ <coughs> ขออภัยนะคะ วันนี้ไปตลาดมา แล้วก็ได้ปูนามาโลนึงนะคะไม่รู้ว่าโลหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่าโลนึงซื้อมาหกสิบบาทนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำปูดองเพื่อที่จะเอาไว้กินทำส้มตำนะคะ มาดูกัน นี่ค่ะปูมีแต่ตัวใหญ่ๆเอฟเลยนะคะ แต่คงจะไม่ใช่ปูสดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า อ่าเขาตายแล้วนะคะเพราะว่าเขาถูกน็อกน้ำแข็งมานะคะ อ่า แล้วก็เราก็จะมาทำการดองนะคะทำเป็นดองน้ำปลาหวานนะคะ อ่า แล้วส่วนนี้คือน้ำปลาหวานนะคะ ที่จะทำเพื่อที่จะเอาไว้ดองปูนานะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะทำวิธีการดองให้ดูนะคะ อีกสักครู่แป๊บเดียวค่ะ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เรียงปูเอาไว้ในโหลเลยนะคะ แล้วก็ตำกระเทียมเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวนะคะ เพราะว่าในสูตรเขาจะบอกว่าตำกระเทียมเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวนะคะ ส่วนนี้คือน้ำดองหรือว่าน้ำปลาหวานที่เราทำสุกแล้วแล้วก็ปล่อยให้เย็นเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะเอามาเทใส่ในปูนาที่เราเตรียมไว้ดอง กระเทียมนี้จะช่วยให้ดับกลิ่นคาวของปู แล้วก็ทำให้รสชาติของปูนัวขึ้นนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เพราะว่าเราจะดองเอาไว้จะหนึ่งละทำส้มตำหรือว่าเราจะทำยำก็ได้ค่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทน้ำเอาน้ำที่เราทำแล้วพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เอามาเทเลยค่ะ เทให้ท่วมตัวปูแล้วแล้วนะคะ เออ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อที่จะรักษาความความนัว ความที่มีรสชาติของปูเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปนะคะ <coughs> แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ